สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญปีพ.ศ. 2548 นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่ออกในวาระครบรอบ 70 ปี ราชบัณฑิตยสถานนะครับ เป็นเหรียญสองรัชกาลด้านหน้าก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังก็เป็นตาของสำนักงานราชบัณฑิตยสถานนะครับ ปีพ.ศ. 2548 นะครับ สำหรับเหรียญที่ระลึกสองสีแบบนี้มีทั้งหมด 61 แบบนะครับ 61 แบบนะครับแล้วก็ทางกองกษาปณ์ก็ไม่ได้ออกเหรียญแบบนี้มาเป็นเวลาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ในชั้นหลังๆนี่ก็จะออกเป็นเหรียญชนิดราคา 20 บาทนะครับ อย่างในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นี้ก็มีเกือบ 10 แบบแล้วนะครับ มีเกือบ 10 แบบแล้วเป็นเหรียญชนิดราคา 20 บาทนะครับเหรียญ10 บาท2สีอย่างนี้ไม่ออกมานานมากแล้วครับ ก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับผมว่าช่องของผมไม่รับซื้อเหรียญนะครับ ไม่รับซื้อเหรียญครับขอบคุณครับ